สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องตะเข้รางนะครับผมคือเมื่อวานเราพูดถึงเรื่องตัว จันทันนะผมติดจันทันไปแล้ว แล้วก็ตะเข้สันก็ติดเรียบร้อยคราวนี้ ถึงตะเข้รางนะผมคือตะเข้รางเนี่ยจะเป็นจุดจบของหลังคาที่เป็นน้ำปล่อยลงนะครับ จุดชนกันนะครับผม ต้องมีรางนะครับผมคือต้องมีราง คือถ้าเกิดนายช่างมือใหม่นะครับผมคืออาจจะยังไม่เข้าใจ หรือบางท่านเจ้าของบ้านก็อาจจะยังไม่เข้าใจ แต่นายช่างมือเก่าๆเก่าๆที่ทำหลังคาทรงนี้ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับผม คืออันนี้ผมจะมาพูดให้เข้าใจว่าเวลาการทำตัวตะเข้ราง เราควรทำเผื่อไว้สักเท่าไหร่นะครับผม คือบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับในช่างมือใหม่เท่านั้นนะครับผม เพราะว่าเรื่องตะเข้รางนี่ก็สำคัญนะครับ คือเวลาเราไล่ตัว หลังคาลงมานะครับ เวลาเราติดจันทันเนี่ย คือตัวที่จะมาจบอยู่ที่รางตะเข้นะครับ จันทันทุกตัวปลาย หลังจันทันนะครับ ต้องมาเสมอกับขอบรางพอดีนะครับ ก็คือรางตะเข้ อย่างของเราเนี่ยเราจะใช้เหล็กกล่อง4 คูณ 2 นิ้ว ตัวจันทันที่มาจบกันเนี่ยมันจะต้องมาชนอยู่ตรงขอบตัวนี้พอดีนะครับผม คือถ้าสูงต่ำกว่ากันมากไปเวลาเราติดแปรแล้วจะมีปัญหานะครับผม ทีนี้ความกว้างของรางก็เหมือนกัน สมมติรางบ้านหลังนี้เราจะใช้ตัวที่ 15 เซนเราควรทำกว้างไว้ก่อนเลยนะครับ ประมาณสัก 16 หรือ 17 เซนอย่างน้อยนะครับผมประมาณนี้ แต่อย่าให้กว้างมากไปเดี๋ยวบ่าของรางมันจะไม่มีที่นั่ง นะครับผมก็อยู่ประมาณนี้ คือปีกรางจะกว้างข้างละ 15 เซนนะครับ ถ้าตัวท้อง 15 เซน ของ SCG จะมี 2 ขนาดคือท้องกว้าง 15 กับท้องกว้าง 12 นะครับณปัจจุบันเนี่ย คือมี2วัสดุนะครับ คือที่ใช้ผมจะใช้สแตนเลสกับสังกะสี แต่หลังนี้จะใช้เป็นสแตนเลสนะครับ ราคาของสแตนเลสก็ดูเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ 2 เมตรอยู่ที่ 1,320 บาทนะครับณวันนี้ เนี่ยครับเวลาจุดจบของตัว จันทันที่ลงมานะครับ มาจบตรงรางเนี่ยมันจะเสมอกับตัวตะเข้รางพอดีนะ คือผิดพลาดไม่ได้ถ้าผิดพลาดเวลาวางแปแล้วมีปัญหานะครับผมคือตัวนี้ก็สำคัญนะครับ คือถ้าวิธีเราวาง ก่อนที่เราจะวางจันทันตัวที่มาหาตะเข้ราง เราควรวางตะเข้รางก่อนนะครับ ไม่ใช่วางจันทันก่อนนะครับ ผมผิดพลาดเลยนะครับ เราวางตะเข้รางให้ได้เสร็จแล้วก็เอาจันทันมาประกบประจบกันอย่างนี้ นะครับผมคือสำหรับนายช่างมือใหม่นะครับ ผมสำหรับนายช่างมือใหม่เท่านั้นนะครับนายช่างมือเก่ามีวิธีที่ดีกว่าก็มาแนะนำกันนะครับผม คือจะทำด้วยวิธีไหนก็ตามแต่แต่เวลาจุดจบมามันจะได้เป็นระนาบเดียวกัน ก็คือมาจบที่ตัวตะเข้รางนะครับผมระหว่างตัวตะเข้สันกับตะเข้รางนะครับผมมันจะมาจบกัน คือหลังมันจะเสมอกันเวลาติดแปรจะได้ไม่มีปัญหานะครับผม คือตัวรางที่เราใช้นะครับผมก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวสแตนเลสนะครับผมเนี่ยครับ ตะเข้รางตัวนี้จะมีจุดลงบ้านหลังนี้ที่ผมทำลักษณะนี้จะมีจุดลงอยู่3ที่นะครับผมเนี่ยครับ3มุมนี่เลย3ด้าน รางเนี่ยเรามองอย่างนี้เหมือนไม่ยาวนะครับ แต่จริงๆจะใช้อยู่ที่ท่อนหนึ่ง2 เมตรกว่า ผมเลยต้องใช้ถึง8ท่อนนะครับผมบ้านหลังนี้มีจุดลงรางอยู่ที่3ตัวนะ ก็ราคาก็แรงเอาเรื่องนะครับ แต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับการตกลงกับผู้ว่าจ้างนะครับจะเอาสังกะสีหรือสแตนเลสนะครับผมเราก็ไปบวกราคาเอาแล้วกันนะครับ คือ ของหลังคาแต่ละหลังในจุดลงรางจะไม่เหมือนกันนะผม เนี่ยครับแต่ว่าคือยังไงก็ตามแต่เวลาเรามุงหลังคาไปแล้วมันต้องเป็นระนาบเดียวกัน ถ้าเราดูด้านท้อง คือตอนนี้แผ่นสะท้อนความร้อนมันบังมันจะมองไม่เห็นมันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ แล้วแต่นะครับบางหลังก็อาจจะยิ่งลงหลายจุดยิ่งปวดหัวนะครับ คือตัวกินยากก็อยู่นี่แหละครับ ของช่างนะครับ เจอรางเยอะๆในปวดหัวเหมือนกันนะครับ กินยากอยู่นะครับ ผม คือแล้วแต่หน้างานนะครับ คือตัวรางเป็นตัวนี้นะครับ ผมที่ใช้นะ คือตัวกว้างทั้งหมดใน 45 เซนตัวนี้จะเรียกว่าท้องรางกว้าง 15 เซนนะครับ ตัวนี้ มี 15 กับ 12 สแตนเลสกับสังกะสีนะครับ สังกะสีจะเป็นสังกะสีชุบนะครับอลูซิงค์นะครับผม ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะครับ เนี่ยครับส่วน ความยาวนะครับ ความยาวของตัวรางเนี่ยจะอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ ผมคือถ้าเราไม่ถึงเราก็ต้องทาบต่อเอานะครับ นี่ครับความยาวหน้าตาจะเป็นแบบนี้คือลักษณะของ SCG เขาจะมีประทับตราสแตนเลสค่อนข้างจะหนามากเลยนะครับ ผมของ SCG ก็สมราคาเขานะครับ ผม ใช้ได้เลยใช้ดีเลยนะครับ คือผมเคยถามช่างนะครับ ที่ไปรื้อหลังคาลงมาเนี่ย ว่าเคยเห็นรางสังกะสีผุไหมแกบอกไม่เคยนะครับผม ที่ไปรื้อพากันรื้อลงมาบ้านที่หลาย ๆ ปี แต่ว่าถ้าเราได้สแตนเลสถ้าเรามีงบเราสแตนเลสเราก็อุ่นใจนะครับ แต่ราคาก็แรงไม่เบานะครับ แรงมากๆเลยแหละครับผม ต่างกันอยู่ที่ประมาณ หลายเท่านะครับ ประมาณ 2 เท่าประมาณนี้นะครับผมเนี่ยครับของ SCG จะมีตรา SCG ประทับอย่างนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะหนาและดูมาตรฐานมากก็สมราคาเขานะครับ คืออย่างบ้านหลังนี้ก็ใช้ทั้งหมด 8 ท่อนก็ไปบวกลบคูณหารนะครับ เส้น 1,320 บาทนะครับณปัจจุบันนะครับ แต่ราคาข้างหน้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยครับ คือวิธีการทำตัว รางตะเข้นะครับ ผมเวลาเราวางเหล็กเราควรจะเผื่อไว้นะครับ สมมติท้อง 15 เซน ตัวนี้ท้อง 15 เซนเราควรทำไว้เผื่ออย่างน้อยๆสักเซนหนึ่ง2 เซนได้เลยนะแต่ว่าอย่ากว้างมากไปกว้างมากไปเดี๋ยวบ่ารางมันจะไม่อยู่นะครับ เวลาน้ำลงมากๆมัน จะหักนะครับ ผม มันสามารถทำยุบได้นะครับ น้ำแรงๆนะครับ ผม ก็วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องตัวจุดการวางตะเข้รางนะครับ ผมสำหรับน้องๆในช่างรุ่นใหม่นะครับ เวลาเราทำเราจะได้เผื่อไว้นะครับ ผมว่าการทำตัว ตะเข้รางไว้รับรางเนี่ยควรทำประมาณไหน แล้วก็วิธีการทำ slope หลังคาลงมา คือการทำต้องทำรางก่อนนะครับทำตัวตะเข้รางก่อนค่อยทำจันทันตัวที่ตะเข้สันกับตะเข้ราง มาจบกันนะมันจะได้ง่ายนะครับผมนะครับ วันนี้ก็เอาเรื่องง่ายๆนะครับนิดๆหน่อยๆมาฝากนะครับ ผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมสวัสดีครับ